สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Striker S Cast Gaming นะครับอยู่กับผมนาย Striker และตอนนี้อยู่ในเกม Team Fortress ทู นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว Spy นั่นเองครับจากคลิปที่แล้วเรารีวิว Sniper ไปวันนี้เราจะมารีวิว Spy and the Ending Engine อะไรวะ โอเค ก็มาพูดถึงความสามารถพิเศษคร่าวๆของ Spy ก่อนนะครับ อ่า ความสามารถพิเศษของ Spy นะครับก็ ก็ความสามารถพิเศษของ Spy นะครับก็ สามารถแอบลอบแทงข้างหลังได้ สามารถหายตัวได้นะครับ แล้วก็สามารถแปลงร่างเป็นอีกฝ่ายได้นะครับ โดยที่ฝ่ายแทบไม่รู้นะครับ นะ ก็อาวุธก็จะมีประมาณนี้ ไอ้หน้ากากนี้ก็คือตัวแปลงเป็นอีกฝ่าย ก็จะแปลงเป็น Scout แล้วกันครับ ก็กดไป อ่ะ แปลงแล้ว เดี๋ยวอันนี้ผมเล่นกับบอทนะครับ อยู่ในโหมด King of the Hill เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนด่าน แต่เป็นด่านเป็น Lakeside นั่นเองนะครับผม อาจจะมีแหลกบ้างนิดหน่อยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถหนึ่งของ Spy ครับ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยก็มันจะใช้ทำลาย sentry gun ที่ Engineer ได้สร้างมาเมื่อตะกี้นะครับ ก็วางไว้เลยครับ อ่า แล้วก็สามารถ ทำลายได้นะครับ ก็ต้องรอระยะเวลาครับในการที่ทำลาย sentry gun ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะครับ อ่า shit เอาโอเค ทำลายได้แล้วนะครับ โอเคครับ ก็จะไม่ พวกมันก็จะไม่รู้เลยนะครับ ว่าระหว่างเราปลอมตัว เราปลอมตัวมา สอดแนมได้ชื่อว่า Spy ครับ นะเต็มเลยครับ เสร็จ Spy ครับ ไปครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย Spy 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 นั่นแหละ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้ว โอ้ shit อย่าเล่นอย่างงี้สิอ๋อ ไซเกอร์แซดมีคนเดียวย่าเออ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  เย่ โอ้ทัน โชคดี โชคดีชิป เออ ตาย <laughs> อุ้ย Scout ทำไมตรงนั้นมัน <laughs> คุณเห็นเหมือนผมไหมครับ <laughs> ต้องรอเวลาเกิดนะครับ ก็ ต่อไปก็จะรีวิวอะไรดี ต่อไปก็จะ เอ่อ เรารีวิววิธีการปลอมตัวแล้วใช่ป่ะ ก็กด เลขด้านบนนี้ อ่ะ รีวิวการปลอมตัวแล้ว อ่า ก็จะมารีวิววิธีการหายตัวนะครับ ก็ อ่า ผมจะเปลี่ยนเป็น นาฬิกาอันแรกที่มันจะให้มาตอนแรกเลย ก็จะได้อันนี้มานะ โอเค หลังจากได้อันนี้มาปุ๊บ โอเค เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรออีกตาหนึ่งก่อนครับ มันยังไม่เปลี่ยนให้ อ่า ผมจะทำให้ดูวิธีหายตัวนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ อุ้ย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  heavy อ่ะ นี่ครับมันจะไม่รู้เลยถ้าเราหายตัวนี่ครับฆ่า heavy <laughs> ฆ่าตายแม่ง เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่รอดหรอกครัชโอ้ยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมตาย จะได้รีวิวนาฬิกาด้วยอ่ะ ทำให้มันรู้กันเลย โอเค นี้เป็นปืนที่ผมใช้ซื้อมา ก็ต้องซื้อมาก่อน อุ้ยอุ้ยโอเค ตาย <laughs> เออตายไม่รีวิวนาฬิกานะ <laughs> ไม่ได้เฟล โอ้ shit ก็ต้องขออภัยนะครับช่วงนี้ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปเท่าไหร่นะครับ <laughs> เออเออเออโอเคก็จะมารีวิววิธีการหายตัวนะครับด้วยนาฬิกาแรกที่เราได้มาเลย นะครับ วิธีหายตัวนะครับก็ ให้เราคลิกขวาครับนี่เราก็จะหายตัวได้เลยมันก็จะมองไม่เห็นแต่เมื่อหายตัวแล้วเราจะฟันจะยิงไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ โอเค สามารถเก็บกล่องกระสุนได้นะครับเพื่อเพิ่มระยะเวลาในการหายตัวนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ เรา spy เล่นกลับเลย ก็สามารถพิเศษของ spy อย่างหนึ่งนะครับก็คือ อ่า spy สมมุติเราเป็น spy ฝ่ายแดงใช่ไหมครับเราก็ถ้าพบอ่า อ่าทีมฝ่ายแดง แล้วเราลองเอามีดไปเจาะไกลๆครับมีดเราจะเปลี่ยนเป็นลักษณะสามารถ ไม่แทงนะครับด้านหลัง <laughs> ก็สามารถรู้ได้ว่าอาจจะมี spy ของอีกฝ่ายหนึ่งโผล่มาแถวนี้ก็ได้นะครับ โอเค โอ้ shit <laughs> จะรีวิวอะไรต่อดี <laughs> เดี๋ยวดูนะครับอ่า อืม โอเค โอเคครับ อ่า อ๋ออ๋อรู้แล้วรีวิวอะไรดี ก็เลือกได้จะรีวิวมีดแล้วกันครับอ่า ว่าถ้าลักษณะอ่าของว่า มันมีวิธีที่ทำให้แบบใช้มีดจัดการศัตรูได้ภายในทีเดียวตายครับก็คือเราไปข้างหลังแล้วก็มีดจะเปลี่ยนลักษณะครับมีดจะเปลี่ยนลักษณะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็สมโอ้ยพลาดพลาดพลาดเดี๋ยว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 โอเคครับว้าวว้าวว้าวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเค นี่ครับ มีดก็จะเปลี่ยนลักษณะดูครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ อุ้ย รู้สึกจะชนะแล้ว อ่า เอาแพ้วะ โอ้ shit แพ้ครับ โทษด้วยครับ โอเค จะมารีวิวมีดนะครับ ว่าทีเดียวตายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แต่ความตัวไปก่อนเดี๋ยว ก็จากที่ผมบอกไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับ ใน sniper ที่ผมรีวิวไปก็ ศัตรูอันนี้ผมเล่นกับ bot เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ถ้าเล่นกับคนนี้ต้องระวังนะครับ อ่า บางคนอาจจะรู้นะครับว่าแปลงเป็น scout เนี่ยมันจะวิ่งช้ากว่า scout ธรรมดาทั่วไปนะครับ ลักษณะรูปแบบของมีดที่เปลี่ยนไปเมื่อเราแทงนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ทีเดียวตายเลย ทำให้ดูเนี่ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอ้ยมาให้ยิงหน่อยแซ่ เอ้ยมาให้ฟันหน่อย <laughs> พูดผิด โอ้ shit โอเค โอเค เจอแล้วครับ เจอเป้าหมายแล้ว นี่ครับเรียบร้อย <laughs> โอเค อุ้ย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 รู้สึก sniper จะเห็น อุ้ย <laughs> วางมาเรียบร้อยแล้ว รู้สึกมันจะไม่ตามมานะ bot หน้าโง่ <laughs> ฮ่าฮ่า โอเค นี่นี่นี่ Demo Man Demo Man ตุยแม่งตุยแม่งตุยแม่ง นี่แหละ <laughs> กูชนะเลยอุ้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 ยไม่ได้แดกหรอกครับ เรามีนาฬิกาแล้วครับ เราไม่ต้องกลัวอะไรครับหลบได้แน่นอน โอเค โอ้ย รู้สึกว่า จะยัง อุ้ยตายกำ เออก็ต้องระวังกันด้วยนะครับว่า อ่าเช่นมันชุลมุนอย่างเงี้ยมันโดนมาก็โดน damage ได้เหมือนกันนะครับ ในระหว่างที่เราเปลี่ยนปลอมตัวอยู่ก็โดน damage ได้เหมือนกันนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับผม อ่าก็ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวตัว Spy เพียงเท่านี้นะครับ นะก็ พูดเลยตอนนี้ <laughs> ก็ขอจบการรีวิวตัว Spy เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบมา เล่นตัว Spy หรือตัวอื่นๆก็มาเล่นกันได้นะครับ อ่า อันนี้เหมาะกับคนที่ชอบแทงข้างหลังครับ ทุยเกี่ยวไหม <laughs> โอเค ใครที่ชอบเล่น Team Fortress ทู ก็แทงข้างหลังก็มาเล่นตัว Spy ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ชอบกด Like ใช่กด Share ชอบมากกด subscribe นะครับผม ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม bye bye ครับ โอเค ก่อนจากกันไปครับ ผมจะมาจัดการ sniper ครับ <laughs> กูชนะแล้วเว้ยสัตว์เอ้ย <laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ